เจ้าบอกให้เราเข้าหาความกลัว ให้เราเผชิญความกลัว เนี้ย รู้ยังมันขยับ เสียงกระทบ ขนของเรามันรับรู้ได้ ระลึกถึงหลวงปู่ชานั่งตากฝน สู้กับอาการ พระเจ้าบอกให้เราเข้าหาความกลัว ให้เราเผชิญความกลัว เนี้ย แต่พอมันกลัวมากเข้ามันคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยพี่หนึ่ง ธรรมชาติมันจะรวมเข้ามา แต่เราไม่เคยเห็นมันกลัวจนถึงที่สุด ตัวจะแน่นเป๊ะเลยนะ ความรู้สึกตัวเนี่ยไม่ต้องพูดหรอกมันชัดเจนมาก แค่หายใจเบาๆทุกอย่างกระเพื่อมไปทุกส่วนทุกอนูเลย เหมือนทุกรูขุมขนของเรามันรับรู้ได้ถึงความเคลื่อนไหวทั้งหมดเลย มันหนาแน่นมาก มันแน่นมากๆเนี่ยมันเป็นแสง แค่เสียงกระทบนิดนึงเป็นลำแสงพุ่งออกไปเลย อ่ะแต่ถ้าเริ่มหนาแน่นเริ่มเป็นแสงขึ้นมา ความกลัวเริ่มจะหายแล้วนะ จะกลายเป็นความตั้งมั่นขึ้นมาแทน แต่มันต้อง กลัวจนถึงที่สุดของมันอะ
แม่ครับความกลัวที่สุดเนี้ย ช่วยในการปฏิบัติยังไงครับ
โอ้ช่วยมากพี่หนึ่ง เพราะมันจะพลิกกลับคืนมาเป็น เป็นความที่ความรู้ที่เราไม่เคยรู้จัก ความรู้ชนิดเนี้ย
อ๋อ ครับ
แต่การที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ มันเหมือนหนูนั่งอยู่หน้าผา แล้วความรู้สึกมันเหมือนไอ้ที่นั่งเนี่ยจะหล่นลงหน้าผา มันเป็นความรู้สึกเรานะ
ครับ
มันเหมือนแผ่นที่เรานั่งอยู่มันขยับ มันขยับแล้วมันเอาความรู้สึกเราจะเอนลงบีบเราลงหน้าผา เหมือนจะผลักเราลงไป ยิ่งสร้างความกลัวขึ้นมาทีเนี้ย แต่พอเราเห็นว่า ตอนเนี้ยเรากำลังทำตามพระพุทธเจ้า กำลังทำตามครูบาอาจารย์นะมึงจะเป็นอะไรก็เป็น เชื่อไหม มันเป็นความรู้สึกที่มันพลิกกลับคืนมา ทีนี้มันดิ่งเลยนะ ความรู้สึกดิ่ง ตามลงไปเลย เหมือนเข้ารูเลยนะดิบไปเลย ไอ้ความกลัวหายไปเลยนะ ถ้าถึงตรงเนี้ย นิ่งกิ๊บไม่ได้ยินอะไรเลย
เหมือนเข้าฌานหรือเปล่าแม่เข้าเข้าไปอยู่ในฌานหรือเปล่าฮะ
ก็ในภาษาก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ความรู้
อ๋อครับ
ยังรู้ชัดหมดเลย ตัวนี้ปึ๊บ ไม่มีความรู้สึกว่าเห็นร่างกายนั่งอยู่
มีแต่ตัวรู้เหรอครับ
แต่ไม่กลัว ใช่ จนสักพักใหญ่ๆมั้งถอนออกมา พอมันคลายจากอาการนั้นขึ้นมา มันเห็นรายละเอียด เห็นการกระเพื่อม เห็นเป็นกำลัง ที่มันเป็นมิติหล่อเลี้ยงอยู่ภายใน เห็นอาการที่คำว่ากลัวเนี่ย มันชัดยังไง
ครับ
เห็นรายละเอียดของมัน
อืม
มีหน้าท่านให้เขาเข้าหา ทีเนี้ยเวลามันจะปรุงไป มันคิดออกไป มันเห็น มันเป็นอาการเป็นทะยานออกไปเลย เสียงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแสงอ่าเคลื่อนออกไป ความรู้สึกจะรู้ชัดทุกอย่างเลย เสียงมดไต่ก็รู้เสียงน้ำหยดก็รู้ความรู้ปกติมันรู้ไม่ได้ขนาดนี้ เราจะเห็นเลยว่ากำลังสมาธิที่มันเราเรียนรู้ตรงนี้ผ่านตรงนี้ไปได้อ่ะมันมีกำลังมียังไงมันไม่สับสาย มันเป็นผู้เห็นจริงๆแต่การที่จะเป็นผู้เห็นมันต้องเผชิญ แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปทีเนี้ย ความกลัวก็มันกลายเป็นเห็นความกลัวพี่หนึ่ง มีอยู่นะแต่ไม่จะตายเหมือนเดิม อ่าแต่ก่อนในเวลามันกลัวเนี่ยมันจะตุบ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 เหมือน แล้วก็ไม่กล้า แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เห็นมันปรุงไป
อืม
เออเห็นอยู่ เห็นอยู่รู้อยู่ ก็เลยเห็นว่าทุกอย่าง ที่มันจะเนื่องกันเพราะกำลังสมาธิการหยุดหนูใช้คำว่าชะลอเพื่อให้เราเห็นชัดในอาการที่สืบเนื่องกัน ถ้าเราไม่มีกำลังสมาธิเลยมันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย มันไม่รู้จัก อาศัยความนิ่งความสงบตรงนี้แหละเห็นการทำงาน เห็นนะไม่ใช่คิด เห็นความคิดทีเนี้ย
นั้นเห็นเราก็ต้องออกไปสู่สนามรบจริงๆใช่ไหม
อันนี้เป็นบาทฐานถูกต้องพี่หนึ่ง
ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นบาทฐาน
อืม
คำว่าบาทฐานเราได้รู้จิตมันรู้แล้ว มันได้เรียนรู้สัญญาตัวนี้แล้ว ว่าความสงบเป็นยังไงอารมณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ความกลัวที่มีผลเวลาความกลัวเกิดขึ้นเป็นยังไง เวลาความสงบเกิดขึ้นเป็นยังไงเนี่ยมันเริ่มรู้จัก
อืม
เริ่มเรียนรู้ในอาการ พอมาเผชิญพอลงมาอยู่ข้างล่างเห็นอะไรช่วงนั้นนะเห็นหวย
อืม
เนี่ยผลที่เนื่อง ลงมาจากเขาปุ๊บเนี่ยนั่งลืมตาอย่างเงี้ยหวยเนี่ยลอยมาเลยนะตัวเลขที่ยายแม่ของพ่อย่า นั่งอยู่ด้วยกันเหมือนพี่หนึ่ง ย่าย่าเห็นบ่ ยายเห็นบ่เนี่ยมันลอยมาแล้วชี้อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันหยุดแล้ว ย่านะตัวอะไร <laughs> เชื่อไหม
เรื่องไหม
ถูกเลย
แต่แม่เห็นคนเดียว
หนูก็ถามเขาไงเนี่ยเหมือนเราอยู่ด้วยกันเห็นไหมเนี่ยมันหยุดแล้วเนี่ยเลขสองเนี่ยและเก้าวิ่งตามหลังมา
ใช่ไหมครับ ครับ
แล้วมันหยุดคู่กัน อ่า
แล้วแม่จะขึ้นภูเขาอีกเมื่อไหร่ครับ
<laughs> ไม่ช่วงนั้น
ช่วงนั้นนะ
แล้วเวลามันเห็นมันก็จะเห็นไม่ได้หลับตานะพี่หนึ่งเห็นลืมตา แล้วก็ขึ้นไปอีกก็ได้มาอีกสามตัว ช่วงนั้นไม่รู้จะทำยังไงก็เลยพิมพ์โพสต์ในเฟซนี่แหละ
ครับ
ถูกทั้งสามตัวเลยนะ
มา
ปีย้อนไปสักห้าหกปีที่แล้ว
แต่ตัวนี้เป็นโลกิยะ อย่างหนึ่งป่ะแม่
มันเอามาล่อแล้วเราก็อยากบอกมาก
อ่าครับ <laughs>
อ่า แล้วอยู่ดีๆบางทีเนี่ยอยู่กับใหม่อย่างเงี้ยใหม่กูเห็นหวยอีกแล้วสิบสองอย่างเงี้ย มันก็เฉย พอออกพอพอพอออกตัวเนี้ย ตายไม่ได้ซื้อ
อืม
ทีเนี้ยพอพอเริ่มเริ่มใกล้หวยจะออกเริ่มขึ้นเป็นตัวเลขตามฝ่ามือตามอะไรอย่างเงี้ยชัดมากนะพี่หนึ่งแดงเลยเขาเอาให้เขาดูอ่ะ พอใหม่ซื้อมันขึ้นห้าแปดห้ามั้งตอนนั้นมันออกแปดหกมันจะไม่ไกลมันแปลกประหลาดมากถ้าไม่ซื้อเนี่ยตรงหนูหนูหนูก็ไม่เข้าใจนะพี่หนึ่งแต่แต่มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆจนปีแรกที่หนูมาอยู่กับหลวงตา คนที่มาตอนแรกมาหาหลวงตาศรัทธาหลวงตาเอาของมาถวายหลังๆมาหนูบอกหวยถูกเริ่มไม่ไปหาหลวงตา <laughs> มาหาหนูได้ตัวไหน จ <laughs> ริงๆ
เรื่องหวยเป็นของชอบของคนไทยเลยนะแม่นะ
อ่าและแล้วทีเนี้ย
มัน ติดอยู่ในสายเลือดเลย
พี่หนึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ยเชื่อไหมหลับตาลงปุ๊บมันก็จะคิดไปหาหวย เนี่ย
อืม
ความคล่อง
ครับ
จะเริ่มและจะเริ่มพยายามเพ่งหวยเริ่มเพราะมันติดเราก็อยากรู้เหมือนกันอ่า
ครับ
อยากรู้เหมือนกันแต่หนูจะแปลกประหลาด ถ้าไม่เห็นก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนพูดอ่ะ เสียงบอกเป็นตัวเลขเลยนะ ห้าสามอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตั้งใจฟังไข่อะไรแล้วมีครั้งหนึ่งไปซื้อแล้วถูกด้วย ลองซื้อดูแล้วหลังจากนั้นก็ถูกครั้งเดียวแหละ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมแม่
ไม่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 มีไม่มีไม่มี
แม่ทำอีกสักครั้งไม่ได้ละ ลอง <laughs> ลองจ้องลองอะไรสักอย่าง
พยายามแล้ว
พยายาม
ถ้าถ้ารู้ก็จะซื้อเองจะสร้างกุฏิ เออมีครั้งหนึ่ง ไปทำน้ำปานะอยู่สาขาอยู่วัดสาขา ไม่มีตังค์แล้วแบบ งบในการทำครั้งเนี้ยมันน้อยจังเลยแล้วตอนนั้นไปทำอยู่ข้างเมมด้วยเนาะ งานอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ก็เลยมีความรู้สึกบน เฮ้ยบอกหวยมาบอกหวยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ เชื่อไหมพี่หนึ่งเสียงดังเข้ามาในหูอีกแล้ว หนูเนี่ยอีกแล้วเออ แล้วก็บอกอีใหม่ด้วยนะ แล้วในหูบอกด้วยว่าให้ไปซื้อเลขเหล่า <laughs> จริงๆจันแล้วก็ทำงานคุยกันเสร็จกับใหม่ก็ทำงาน ทำจนลืมอ่ะทำงานไปจนลืมทำงานอยู่ที่วัดนั่นแหละ จนเย็นมาเฮ้ย ลืมซื้อหวย กดดูซิมันออกอะไร ตรงเป๊ะเลยพี่หนึ่งแต่ไม่ได้ซื้อ
สรุปสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเทวดาเดือดร้อนหรือว่าจะเป็นเพราะ
ไม่รู้
อภิญญาอะไรสักอย่างไหมแม่
หนูไม่รู้แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆพูดถึงประสบการณ์
ครับ
แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆคนอื่นหนูไม่รู้แต่หนูเป็นอย่างนี้
อืม
เวลาเห็นหรือเวลาได้ยินหรือเวลารู้อย่างเงี้ย ไม่ใช่หลับตารู้ไม่ใช่นั่งสมาธิแล้วออกไปรู้ไม่ใช่ เห็นตาเป็นๆเห็นตาเนื้อเนี่ย ได้ยินแบบเหมือนคุยกันนะมีครั้งหนึ่งอยู่แล้ว <laughs> ประมาณปีที่สองมั้งพอพอสร้างกุฏิหลังข้างครัวเสร็จแล้ว กลางวัน ช่วงที่ครูประสิทธิ์เริ่มเป็น วิปลาส เราก็งงว่า เฮ้ยทำไมย้อนกลับมารู้สึกตัวไม่ได้ทำไมทำไมเป็นบ้า ไม่เข้าใจท่านไม่ได้เป็นบ้าท่านวิปลาส <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นกลับมารู้สึกตัวสิหายใจสิอย่างเงี้ยจน วันนั้น ทำกับข้าว แบบถวายจังหันเสร็จประมาณสามโมงเช้าเคลียร์ของเสร็จอาบน้ำ กำลังมานั่งสมาธิจะมานั่งสมาธิกลางวันเนี่ยแค่ม้วนขาเข้าพี่หนึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันวืบลงไปเลยสักพักหนึ่งทีเนี้ย เหมือนฟ้าผ่า หลังคากุฏิสะเทือนเลยนะปุ๊บในความรู้สึกพื้นสะเทือน ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันอะไร ถอยถอนออกมาแบบวิ่งรอบกุฏิเลยนะ คิดว่าฟ้าผ่า เข้าใจว่าฟ้าผ่า แต่พอมองไปบรรยากาศเงียบสงบมากแล้วมันอะไรเมื่อกี้อะไร ย้อนกลับมาเมื่อกี้อะไร นั่งอีกทีเนี้ย ก็เลยนั่งอีกรอบสอง พอนั่งรอบสองแค่นั้นแหละ ความรู้ เห็น ระลึกไปเห็นไม่ใช่ระลึกมันขึ้นมาเองมันได้ยินเสียงคนคุยกันเหมือนเป็นขบวนเหมือนเสียงหลวงตาเหมือน เขาทำงานเห็นจริงๆเลยนะเห็นเป็นภาพขึ้นด้วยในความรู้เหมือนคนคุยกันเหมือนเขาจะทำกุฏิอยู่ข้างๆจนเออทำไมคุยกันเสียงดังจังเลยอ่า ในความรู้สึกยังไปตำหนิเขาไม่รู้เหรอคนนั่งสมาธิ <laughs> เชื่อไหม ทีเนี้ยพอถอนออกมาไปส่องพี่หนึ่ง ไม่มีอะไรเลยไม่มีจน อ้าว มันเห็นจริงรู้สึกจริงๆจนได้ออกไปดูเนี่ย
แม่เพราะว่าแต่ละภพเนี่ยซ้อนกันอยู่หรือเปล่าแม่ แล้วด้วยพลังงานด้วยจิตละเอียดของแม่เนี่ยเลยเข้าไปสัมผัสตรงนั้น
ไม่มันหนูหนูว่ามันแสดงให้เราเห็นอาการของเรานี่แหละพี่หนึ่งที่ที่เคยได้ยินหลวงปู่ดูลพูดไหม อ่ะสิ่งที่เห็นน่ะเห็นจริง
แต่ไม่จริง
แต่ไม่จริง
อ๋อ
อ่ะ มันไม่จริงเพราะอะไรเพราะมันสร้างขึ้นเรารู้ไม่ทัน สิ่งที่ครูประสิทธิ์เป็นเหมือนกันทีเนี้ยเพราะเห็นจริงๆ
อืม อันนี้มามายาของจิตหรือเปล่าฮะ
โอ้มันละเอียดละออมากพี่หนึ่ง
นั่นนะโอ้โห
ถ้ามันได้สงบลงแล้วมันมีนิมิตขึ้นมา
ครับ อืม
มันเห็นจริงๆอ่ะ
ครับ โอ้
การที่จะย้อนกลับมาไม่เชื่อเนี่ยมันยากมากๆมันต้องมีปัญญามีความเฉลียวในการกลับมารู้ว่าเมื่อกี้มันอะไร
อื
แล้วพอหนูเริ่มเห็นตรงเนี้ยหนูจะเริ่มเห็นถี่ขึ้นเรื่อยๆเพราะรายละเอียดในกำลังสมถะเวลามันเห็น หนูถึงบอกว่าหนูนั่งอยู่ดีๆเนี่ย เออหนูเห็นที่บ้าน มันระลึกไปที่บ้านระลึกไปที่ทำงานเหมือนกล้องวงจรปิดอะพี่หนึ่งเห็นเขาเดินอยู่ เห็นที่บ้านก็เห็นอยู่เห็นหัวหน้าที่เคยทำงานด้วยกัน พอเรากลับออกมารู้สึกตัวเราก็เฮ้ยมันจริงไหมเห็นไหม ต่อให้เห็นจริงมันก็สงสัย จน ทีเนี้ยนั่งลงอีกรอบนึงหลับตาอีกรอบพอเริ่มจะสงบลง ระลึกไปหาหลวงตา ระลึกไปหาหลวงตาปุ๊บเห็นหลวงตากำลังนั่งฉี่
อืม
เห็นไหมอ่า
แล้วท่านก็นั่งฉี่จริงๆด้วย
ไม่รู้แต่ในภาพหลวงตานั่งฉี่อยู่ก้อนหิน
อืม
เห็นข้างหลัง <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเห็นข้างหลังก็ พอถอนออกมาด้วยความสงสัยก็เลย โทรไปถามหลวงตาเลย หลวงตาได้ไปนั่งฉี่อยู่ตรงนั้นไหม
อืม
อีบ้า <laughs> แล้วหลังจากนั้นเพราะเรางงเราไม่รู้ไงว่าไอ้ไอ้เห็นเนี่ยมันเห็นมันจริงไหมไง
อืม
แต่เราเห็นเห็นจริง
ครับ
อ่าแล้วพอเราเริ่มเห็นอย่างนั้นพี่หนึ่งเชื่อไหม ไม่กล้านอนถ้าไม่เรียบร้อยไม่กล้าอาบน้ำ <laughs> คิดว่าคนอื่นจะนี่แหละความดีของมัน พอเราเป็นอย่างเงี้ยพี่หนึ่งเชื่อไหมหนูจะทำอะไรเนี่ยความรู้สึกหนูเหมือนมีกล้องวงจรปิดตามอ่า มันจะมันจะไม่กล้าหนูก็เลยเออตอนนั้นยังไม่รู้นะไม่รู้จัก
อ่าแม่ก็มันเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ชอบนั่งทำสมถะนะ
มันเป็นมันเป็นนิสัย
คือใช่อ่าจริง มันเป็น
หนูว่ามันมันจะเรียนรู้ไปในตัวของมันเองอ่ะแต่ขอให้
มายาอย่างหนึ่ง ครับ
กลับมารู้สึกตัว
ครับ
เวลามีอะไรเกิดขึ้น
อืม
อย่าไปเชื่อมันมากกลับมาลมไม่ไหวจริงๆปรึกษาครูบาอาจารย์ ท่านจะสามารถชี้แนะเราได้เพราะท่านผ่านมาก่อน
อ่า ครับ
แล้วพอเริ่มเห็นพอเห็นมากเข้าเนี่ยเห็นไปหมดเลยนะเห็นซ้อนกันไปหมดเลย เริ่มแยกแยะไม่ได้
อืม
ต้องใช้เจตนาเอาลม
ครับ
เหมือนเป็นบ้าเลยแหละทีเนี้ย
แต่บางคนนิสัยบางคนก็อยากจะลองให้สุดนะแม่ อยากจะเห็นอยากจะเห็นไปเรื่อยๆเอ๊ะเป็นอะไรยังไง
รอ มันจะมีถึงจุดเบื่อของมันเองพี่หนึ่ง
ครับครับ
มันจะมีจุดหนึ่งเพราะมันรู้ก็ไม่ไม่ได้ช่วยอะไร
ครับ
แล้วรู้ไปด้วยสงสัยไปด้วย
ครับ
มันไม่ได้รู้แบบ ภาษาเนี่ยต่อให้รู้ก็ตามจริงไหมมันจะมีความรู้สึกถามขึ้นมาจริงๆแล้วตัวปรุงแต่งก็จะ ตอบกันเองอาศัยสัญญา การที่มันมันเคยเห็นจริงนั่นแหละอ่ะ แต่เราลืมเฉลียว วกกลับมาเห็นว่า ก่อนที่มันจะเป็นอาการพวกนี้เราไม่ได้มีเจตนาเข้าไปเห็น
อื
แต่เมื่อใดที่เราเอาเจตนาเข้าไปเห็นไหมมันผุบผุบผุบผุมันควบคุมไม่ได้จริงอ่าเมื่อใดที่เราพยายามยามพยายามที่จะทำขึ้นมาอันนั้นไม่จริงละ
ผมก็ชอบนั่งนะแม่แต่ก่อน ก็ชอบนั่งสมถะเนี่ยแต่ผมไม่ได้เห็น แต่มันมาในรูปของพลังงานที่ดึงมือเป็นรูป
เป็น
อะไรต่างๆที่ผมเคยคุยกับแม่นะ
หนูถึงขั้นเลื้อยลอยบกเคยเห็นปะ นั่งไปอยู่ดีๆเนี่ยลอย
เลยใช่ครับแม่
อ่า
แม่ครับแล้ว
แม่ แม่จะพาส่งโรงพยาบาล
สิ่งต่างนี้เกิดขึ้นได้สำหรับนักปฏิบัติอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับแม่แล้ว ยังไงถึงมีความเหมาะสมล่ะครับแม่ เพราะว่าการนั่งสมถะเนี่ยมันจะนำไปสู่การ
สติ สติ ไม่เป็นทุกคน ไม่เป็นทุกคนหรอกพี่หนึ่ง
ครับไม่เป็นทุกคน ครับ
เพราะหนูหนูสังเกตดูนะคน ตามที่เห็นน่ะ ที่เป็นอย่างนี้ก็น้อยอยู่นะ น้อยอยู่อ่ะ
แต่ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น ผมถึงมาถามแม่เนี่ยแหละ
ถ้ากำลังสมถะเนี่ยถ้ามันมันมันเยอะเกินเนี่ยมันจะนั่งมันจะมันจะเอาความสงบถ่ายเดียวมันจะเหมือนมันตัดขาดออกจากอย่างอื่นเพราะมันเห็นว่าการออกมาอยู่กับโลกภายนอกเนี่ย มันไม่สงบ วุ่นวายอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะมองตัวเองเหมือนเป็นเทวดาเลยนะมันจะมองตัวเองอีกแบบนึงมันจะมองคนเนี่ยมีแต่กิเลสมันไม่เห็นนั่นน่ะว่ามันว่าเขาอยู่เห็นไหม มันจะแยกขึ้นมาเพราะกำลังสติมันรู้ไม่ทัน มันไม่เห็นว่ามันเป็นเจ้าของอาการ แต่ทุกอย่างที่มันเข้าไปเป็นนั่นแหละการเรียนรู้จนเราเรียนรู้อาการพวกนี้เต็มที่ สติปัญญาจะเกิดขึ้นเองเพราะการเรียนรู้นี่แหละแต่ให้สังเกตอาการแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นอย่าเข้าไปเชื่อ อย่าเข้าไปยึดถือแต่ให้สังเกตดูในอาการแต่ละอย่างที่มันเป็น คนส่วนใหญ่ที่ที่ไหลไปเลยเพราะขาดสติ มันพอใจในอาการในความเป็นนั้นเพราะเข้าใจว่าฤทธิ์ความวิเศษคุณวิเศษ
แล้วก็ความอยากรู้แม่
อ่า
ความอยากรู้ว่าว่าที่สุดแล้วตรงไหน
ความอยากรู้ มันจะไป ที่สุดที่ไหน
<laughs> ใช่
มันไม่มีที่สุดพี่หนึ่ง
ไม่มีที่สุด
มันจะสร้างขึ้นมาหลอกเราไปเรื่อยๆ
ครับ
อ่าเราพอใจอะไร เหมือนพอใจไอ้สมเด็จโต
ครับ
มันก็จะเป็นสมเด็จโต
ใช่
พอใจหลวงปู่ทวดก็จะเป็นหลวงปู่ทวด อ่าหนักเข้าเป็นแม้กระทั่งเจ้าแม่กวนอิมผสมผสาน จริงๆอ่ามันจะเป็นแบบยิ่งไปอ่านพญานาคก็จะเป็นพญานาคเข้าใจเลยคนที่เขาบอกเขาทรงทรงเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยยึดเอาความรู้ตัวเนี้ยยึดเอาสิ่งที่เห็นตรงเนี้ยว่าเป็นจริงๆเป็นจริงไหมเป็นจริงแต่มันไม่จริงแต่พอใจในความเป็นเนี้ยเลยปรุงต่อเลย รู้ไม่ทัน
อ่ะแม่ครับแม่แม่ก็พูดอยู่สม่ำเสมอว่า สมถะกับวิปัสสนาก็ไม่ควรแยกนะครับแม่
มันแยกจากกันไม่ได้
ครับผมแล้ว
อ่า
จุดไหนแล้วครับแม่สมมติเราคุ้นเคยกับการนั่งมาแล้วจุดไหนเราควรที่จะ มาดูเจริญปัญญาอะไรบ้าง
ปัญญาผล
ครับ
อ่าปัญญาผล อย่างน้อยๆสติเนี่ยหลวงตาใช้คำว่าสติหลอดไฟ ปัญญาแสงของมัน ปัญญาในวิปัสสนาเนี่ยเห็นแจ้งเห็นแจ้งเห็นอาการ ที่มันเคลื่อนไป อ่ะ
อืม
แต่ตรงกันข้ามเรากลับเห็นแต่ความเป็น เวลามีอารมณ์เกิดขึ้นความรู้สึกเกิดขึ้นเรากับอารมณ์เป็นเนื้อเดียวกันเลย
ที่ตัวเคลื่อนนะแม่มันเป็นความคิดที่เราไปคิดหรือว่าอารมณ์ ที่เกิดจากความคิด
ตัวไหนที่เคลื่อนออกไป
การที่เราไม่ได้อยู่กับมีสติอยู่กับกายใช่ไหมแม่
เราจะเห็นการเคลื่อนออกไปทั้งอารมณ์และความคิดการทำงานของขันธ์
ครับ
พี่หนึ่งคิดถึงพี่เมย์มันเป็นเพียงความคิดนะระลึกถึงเป็นเพียงสัญญา
อืม ครับ อืม
ระลึกถึงพี่เมย์ปุ๊บสมมุติทีนี้อารมณ์ที่พ่วงตามมาเฮ้ยอยู่ยังไงล็อกประตูไหมมีอารมณ์ตามมาละ
อืม ครับ อืม
เนี่ยพอเรารู้ไม่ทันมันเลยสร้างเรื่องราว
ครับ อืม
ได้
ครับ
อะ การเห็นแล้วรู้สึกตัวแล้วอารมณ์นั้นดับลงความคิดนั้นดับลงนั่นแหละวิปัสสนา
อืมก็โหเราคิดไปปุ๊บมีอารมณ์ร่วมปุ๊บแต่เราเห็นตัวนี้เฮ้ยเราคิดอยู่แล้วเราดึงกลับมาลม
อ่า ถูกต้อง
อันนั้นคือวิปัสสนา
ใช่
โอเคครับ
อ่ะ
จะได้หลายคนเข้าใจแม่
คือ เอาง่ายๆเลยพี่หนึ่งถ้ามันเท่าทันกันคิดปุ๊บดับปั๊บความคิดดับเลยอารมณ์ดับเลยไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมปรุงแต่งต่อในเรื่องราวนั้นได้แต่เมื่อใดต่างกันยังไงทีเนี้ยการปรุงแต่งมันเข้าไปรู้ในเรื่องราว เขาไปรู้เรื่องราวรู้ยังไง พี่หนึ่งคิดถึงพี่เมย์ความคิดถึงปุ๊บลากยาว วนเป็นห่วง โทรหามันจะเป็นวัฏฏะ เป็นวนเลย
แล้วก็ทำให้เราเลิกนั่งด้วยใช่ไหมแม่ไอ้ตัวนี้แหละ
ใช่ เพราะมันมันมันความฟุ้งขึ้นมาความคิดขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ อยู่ตรงกันข้ามกันถ้าเราเห็นอยู่เท่าทัน อ่าความคิดอารมณ์ก็ดับสติก็ตั้งมั่นขึ้นอ่าแต่เมื่อใดที่อารมณ์ความคิดมีกำลังความรู้สึกตัว
นอน
ก็ก็น้อยลง
ครับ
อ่ะมันต้องสังเกตว่าเหมือนเขาถามหนูว่าระหว่างความคิดกับความปรุง
อืม
อะไร
ครับ
ถ้าเห็นในอาการจริงๆทีเนี้ย ความคิดสัญญาที่ผุดขึ้นมายังไม่ได้เข้าไปร่วมนะอันนี้ยังไม่ได้เป็นกรรมนะ
ครับ
เป็นเพียงสัญญายังไม่ได้เป็นกรรมใหม่อ่ะเป็นกรรมเก่าเป็นนิสัยเป็นอนุสัยที่ฟุ้งขึ้น
อืม ครับ
อ่าถ้าเรารู้มันด้วยสติปุ๊บมันจะปรุงต่อไม่ได้เรื่องนั้นจะดับลง
ครับ
อาการทางกายหัวจะแน่น มันจะมีไม่มีปฏิกิริยาทางกายร่วมด้วย
ครับ
ต่อให้พี่หนึ่งพยายามตั้งใจเจตนาจะคิดมันจะไม่ไปหัวจะแน่นตุ๊บตาจะเริ่มมัวท้ายทอยจะเริ่มหนัก ใหม่ๆพอเราคิดเรื่องกามเนี่ยเชื่อไหมเวลามีอารมณ์ราคะหัวเหมือนจะปิเลยนะ
อืม
ตาเหมือนจะถลำถลนออกมาเลยนะ สังเกตนะใครตาแดงๆ
อันนี้ผลจากการที่เรามีสติถูกไหมแม่เพราะแต่ก่อนเราคิดปุ๊บเราไปร่วมปรุงเลย
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
มันไม่รู้จัก
ครับ
มันเนื้อเดียวกันเลยพี่หนึ่ง
อืม
แต่พอเราเริ่มเห็นมันจะมีปฏิกิริยาทางกายอันนี้ที่ทำงานของมันกายเนี่ยตัวสะท้อนออกไปถ้าแต่ก่อนเนี่ยมันสร้างเรื่องในในในหัวเราใช่ไหมสร้างมโนภาพเพื่อที่จะปรุงต่อไปในเรื่องนั้นแต่ทีนี้มันกลายมาเป็นความเจ็บแทน
อ่า ครับ การการที่เราไม่ปรุงต่อ
ตึงแทน ใช่มันมันปรุงไม่ได้
นะครับ
มันมาเป็นการตึงการเจ็บการเสียดแทงในร่างกายแทน
อ๋อ มันก็จะแสดงผลในร่างกายเรา
แสดงผลอีกอย่างหนึ่ง แค่อารมณ์เกิดขึ้นเนี่ยพี่หนึ่งจะวาบไปทั้งตัว
อืม
แต่ก่อนเนี่ยวาบเพื่อที่จะไปทำสิ่งนั้น
ครับ
อันนี้จะวาบแบบกลัวนะ
ครับ
กลัวอารมณ์กลัวความเสียดแทง เพราะมันเจ็บด้วยมันทุกข์มันเผามันร้อน
ครับ
ขอบตาเนี่ยในตาในปากเนื้อในเนี่ยมันร้อนมันเผาจนแดงภายในนี่ช้ำหมดแหละ
อืม
เราไม่เคยรู้หรอกคำว่าทุกข์หรือการเผชิญมาจริงๆเนี่ย มันทุกข์จริงๆ ทุกข์ทุกอนูด้วย ลมหายใจจะเสียดแทงมาก ลมหายใจเนี่ยเราปกติเนี่ยเชื่อไหม คนเราหายใจเนี่ย แค่เจตนาฟืบขึ้นมาอย่างเงี้ย มันไม่เป็นอะไร แต่เมื่อใดที่มันมันเริ่มเห็นชัดเวลามันจะมีลมขึ้นมา ลมหายใจเบาๆจะเสียบเสียบแทงภายในเจ็บ ลมหายใจจะร้อนมากเลยร้อนมากๆเข้ามากเข้าเนี่ย เลือดใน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 ตรงเนี้ย จะเป็นลิ่ม จะเป็นลิ่มเลือดแตกออกมาเลยนะ จามทีนึงเต็มเลยไม่เป็นน้ำนะแต่เป็นลิ่มเลือด
แม่หลายคนอาจจะเจอสภาวะอย่างนี้แล้วครับแม่เราจะวางอารมณ์ตรงนี้ยังไงครับ
โอ้นี่แหละการเรียนรู้ที่ไม่ได้มานั่งคุยกันละ
ครับก็เป็นของแต่ละท่านเลยนะแม่
ถูกต้องนี่แหละของจริง
วิธี ครับ
เหมือนพี่หนึ่งเป็นเนี่ยพี่หนึ่งจะรู้ว่ามันร้อนมันเสียบแทงมันคันมันเจ็บมันช้ำมันมันเป็นยังไง
ครับ
พี่หนึ่งไม่ต้องบอกมันดูลมหรอก
ครับ
มันไม่วางลมด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะมันรู้ที่พึ่งแต่พออาการเริ่มหายเริ่มเพลินอีกแล้วนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยกลับไปกลับมาจนความรู้ตัวเนี้ยมันเรียนรู้ทุกอาการ
อืม
หนูใช้คำว่าถ้าอาการไหน มันยังเรียนรู้ไม่ชัดเจนมันจะวนกลับมาเป็นอีกเนี่ยแต่เราจะรู้ชัดขึ้น อ่ะเหมือนปวดหัวเหมือนเจ็บหัวมากๆมันจะ เป็น รอบเนี้ย เดือนหนึ่ง ถ้าเราเริ่มรู้กูรู้แล้วมึงเป็นอย่างนี้พอเรารู้ปุ๊บมันเป็นอีกสังเกตนะ อะไรก็ตามที่เราเริ่มรู้ว่า เรารู้แล้วมีความรู้ว่ากูรู้จักมึงแล้วมันจะแสดงอาการขึ้นมาคุมมันไม่ได้ทันทีมันไม่ใช่แค่ปากบอกว่ารู้อาการภายในจะแสดงผลทันทีเลย จะไม่กล้าตั้งลงในอะไรเลยทีเนี้ย ตั้งได้แค่ลมเท่านั้นแหละแค่หายใจเข้าหายใจออกจะเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ของความคิด ของตัวเองนี่แหละ เชื่ออะไรไม่ได้เลย เห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเห็นความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาหายใจอยู่ดีๆเนี่ย นั่งหายใจเข้าหายใจออกอยู่บางทีลมหายใจผิดจังหวะ แน่นเหมือนจุกอยู่อยู่อยู่หัวใจเราเนี่ยหายใจออกไม่ได้เอือกเหมือนคนจะจมน้ำทั้งทั้งที่นั่งอยู่ที่เดิมสิ่งพวกเนี้ยมันจะไปไม่มีใครบอกเราอ่ะพี่หนึ่ง
ครับแม่ขอขอย้อนกลับมาตรงปวดหัวปวดศีรษะนิดนึงนะแม่นะเพราะคนที่เป็นสภาวะตรงนี้เยอะมากนะครับเรื่องปวดหัวอย่างนี้เราควรปรับวิธีการ ดูลมไหมแม่
ปรับ
ต้องปรับเองใช่ไหม เรียนรู้เอง
ต้องเรียนรู้ว่าเราหายใจแบบไหนแล้วอาการเบาลง
ครับ
ถ้าในในตามที่ครูบาอาจารย์สอนมาให้ลืมตาแล้วมองออกไปกว้างๆมองออกไปไกลๆสุดลูกหูลูกตาไม่ต้องโฟกัสอะไรให้มันมองออกไปไกลๆแต่ความรู้สึกแค่รับรู้ถึงลมหายใจมีอยู่
ครับ อืม ครับ
ออกไปไกลๆแต่เราจะทำทุกวิถีทางเดี๋ยวมันจะเรียนรู้ของมันเอง
มันก็ยังชินนะแม่บางทีมองไปไกลๆปุ๊บเนี่ยโฟกัสมันก็อยู่ตรงลมหายใจมัน <laughs> มันก็ยังเหมือนเดิม
อ่า มันคลายได้ในระดับหนึ่งแต่หนูสำหรับตัวหนูเองหนูเห็นเลยว่าอาการอะไรก็ตามมันจะสังเกตของมันไปเรื่อยๆและสิ่งหนึ่งที่มันเห็นว่ามันทำแล้วมันคลายได้ความดี หนูเห็นเลยเวลามีความบีบคั้นอะไรเกิดขึ้นหนูถึงใช้คำว่า ทุกเมื่อไหร่ให้ทำบุญ
อ๋อ
ทุกเมื่อไหร่ให้ทำดี ต่อให้ยังไม่ทุกข์ก็ทำเพราะมันสะสม
ครับ
เกิดความคุ้นชินในอาการนี้ความดีมันตรงกันข้ามกับความไม่ดี
ครับ
มันไม่ใช่แค่การกระทำนะทีเนี้ย ภายในต้องเห็นด้วยภายในต้องดีตามด้วย
อืม
ต้องดีออกจากใจจริงๆ
ใช่แม่สมมติว่าเราปฏิบัติแล้วมันเคร่งเกินไปนะแม่นะ
อ่า
ออกมาทำกิจกรรมบ้างแต่ว่าให้มีสติ
ใช่ ใช่ ใช่
การทำความดีหรือการออกมาทำทานออกมาทำการกุศลอย่างเนี้ย
เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อตบตาใครนะ
ครับ
เราอย่าไปสร้างเงื่อนไขของเราอย่าพยายามไปเป็นผู้รู้อย่าไปพยายามอยากเป็นอะไรในการปฏิบัติ เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่ขอแค่เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาเอาความดีนี่แหละเป็นหลัก ใจเราจะค่อยๆมีกำลังขึ้นมาเอง หนูใช้คำว่าอะไรที่มันเต็มมันไม่มีเสียง ไม่มีความเรียกร้อง แต่อะไรที่มันพองเนี่ยมันย่อมมีเสียงขึ้นมา เสียงเรียกจากส่วนลึกของหัวใจ <laughs> อยากให้คนรู้อยากเมตตาคนอื่นอยากกลัวคนไม่รู้ว่าเรามีธรรมกลัวคนไม่รู้ว่าเราทำดี